บ
สวัสดีครับ
มีอะไรพูดก่อนไหม ไม่ได้สั่งเสียไหม
<laughs> ไม่มี
เออเรา ตอนที่เราคุยกันจริงๆตอนแรกนะตอนนี้ไม่ยังไม่ลาออกจากงานใช่ปะ ตอนนี้ตอนนี้เราออกจากงานแล้ว ปุ๊บปั๊บเลยปรึกษาให้ก่อนไหม
ปรึกษาแฟน
คนหน้าเหรอ
ใช่
แล้วเขาก็บอกโอเคออกเลยจ้ะ อย่างเงี้ยเหรอ ไม่ห้ามกันเลยเหรอ
<laughs> เขาก็ชอบสนับสนุน
แล้วเขาทำงานอะไรปกติ
อ่ะเป็นพยาบาลครับ
อ๋อเป็นพยาบาล
ใช่
คนใน YouTube บอกว่าผมชอบพูดนอกเรื่อง เรียนทำใจเครียดไหม
ก็ ไม่ไม่นะครับ
เดี๋ยวมันจะเครียดนี่พี่เรียนแค่วันนี้วันที่สองใช่เหรอ วันที่สามที่สี่จะเครียดเนี่ยเครียดหน้ามันเนี่ยมันคนนั้นแหละ
วันที่สอง
จริงมันเครียดจริงอันนี้มันแค่ออเดิร์ฟฮะ
เหมือนเหมือน
อะไรนะ
เหมือนพี่ฟอนเหรอ
ใช่พี่คอยเขาเป็นคนจริงจังนะ เราอีกเลยผมเลยพลอยเครียดไปด้วยอ่ะเอาไม่เป็นไรเราเราลาลาออกเพื่อจะไปล้างใจเต็มตัว
ใช่ครับ
ปรึกษาเรียบร้อยแล้วปรึกษาพ่อไหม
อ่ะยังครับ
ไม่ต้องปรึกษาหรอกของชีวิตเราตัวแล้วนะ
ตัดสินใจเอง
อายุอะไรปีนี้
สามห้า
ดีดีดีตัดใจเอง อ่ะเริ่มลงมือเลยครับทำได้เลย ทำให้เด็กมันดู เออโอเค ก่อนที่เรียนทำใจคิดว่ายากไหม
คิดว่ายากครับ
แล้ววันหลังเรียนแล้วอ่ะ
พอ พอหลังเรียนแล้วก็
ยากกว่าที่คิด
ถ้าถ้าตั้งใจก็ <laughs> ไม่ยากครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราลองเอารถเรามานะ
ครับได้ครับ
เรามาลองเปิดดู รู้จักมันจากไหนมา
รู้จักมาจากทางอ่าพวกโซเชียล Facebook YouTube
ไม่ Facebook หรือ YouTube
ใช่
Facebook หรือ YouTube
ก็ search ในไอ้นี่เอา Google
เพื่อนเหรอ
ใช่
แล้วขึ้นมาอะไร YouTube หรือ Facebook
อ่า Facebook ขึ้นมาก่อน
แล้วแล้วแล้ว YouTube อ่ะ
YouTube ก็กดเข้าไปดูในในเฟซอะไร
มีเหมือนกันเหรอ
นี่
ผมไม่ค่อยได้โพสต์เป็น ไม่ไม่ค่อย
ก็พวกคลิปที่เอามาลง
อ๋อเหรออาจจะมีบ้างนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็เอาเป็นว่าโอเคตามนั้น
ครับผม
รู้จักมานานแล้วยังกี่เดือนกี่ปีละ
โอ้ผม add
สองวัน
หมายถึงว่า ที่ที่ที่มาเรียนที่นี่ใช่ไหมหมายถึงว่า
อ่า ที่รู้จักอ่ะ
ที่รู้จักโอ้ยผม add add ไลน์ตั้งแต่มกราต้นปีแต่ผมยังไม่ได้ตัดสินใจมาเรียน
อ๋อ มกราต้นปีก็
ตอนนั้นก็ทำงานไปตามปกติ
วันนี้มันปลายปีพอดี
ใช่ ยังไม่ได้ตัดสินใจเรียน
แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้ทักเข้ามา
ไม่ได้ทักก็คือแบบเข้าไปส่องเฉยๆ
สอง
เข้าไปส่อง Facebook YouTube
โอเค ตามนั้น พรุ่งนี้จะเป็นอีกบทหนึ่งที่ยากขึ้น
ครับผม
โชคดี
ครับขอบคุณครับ